หากระบะไว้ใช้งานสักคันกับคันนี้เลย Toyota Hilux Revo Smart Cab สอง จุด สี่ J Plus PRERUNNER ROCCO ปี สองพันสิบแปด คันนี้ โฉมหน้าหมูป่า สภาพภายนอกสวยสมบูรณ์ น่าใช้สุดๆ แถมกุญแจให้ครบฟรีถึง สอง ดอกไปเลยค่ะ ค่ะ และเวก็อยู่กับ Toyota Hilux Revo Smart Cab สอง จุด สี่ J PRERUNNER ROCCO คันนี้นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบแปด โฉมหน้าหมูป่านั่นเอง และที่สำคัญคันนี้นะคะ ภายในนะคะ CAB เปิดได้ หน้าจอวิทยุเชื่อมต่อบลูทูธได้ปกติ และที่สำคัญคันนี้ใส่เป็นเบาะหนังใหม่ให้ด้วยค่ะ โครงสร้างนะคะเดิมแท้ทุกจุดเลยนะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำกอไม้พลิกคว่ำแน่นอน หากลูกค้าตรวจเจอเรายินดีซื้อคืนเต็มจำนวน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ พนักงานบริษัทนะคะ ออกคนเดียวได้เลยนะคะ ไม่ต้องใช้คนค้ำนะคะ เงินเดือนไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ จองเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท เอกสารง่ายๆเลยค่ะ ใช้เพียงบัตรประชาชน หนึ่ง ใบ แล้วก็สลิปเงินเดือน ย้อนหลังเพียง หนึ่ง เดือนเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถคอมเมนต์ชื่อและเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย หรือสามารถยกหูสายด่วนได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ เจ็ด แปด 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 หรืออีกเบอร์หนึ่งนะคะ เบอร์เวนะคะ ก็จะเป็น ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด สาม ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า แล้วพบกันที่โชว์รูมกอริลล่าคาร์ค่ะ